สวัสดีครับ พบกับผมธานินทร์พงษ์พาณิชย์มือทองสมองเพชรบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมได้ตัวอย่างใหม่ๆนะครับเป็นพันธุ์อ้อยเขาเรียกพันธุ์อ้อยเพาะเนื้อเยื่อนะครับเป็นพันธุ์ CSB11-612 หรือว่า พันธุ์ทองหยอดนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งได้รับการรับรองเนาะ อันนี้เป็น พันธุ์อ้อยเพาะเนื้อเยื่อนะครับผมได้รับมาจาก ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 6 นะครับโดยความอนุเคราะห์จาก ศูนย์ขยายพันธุ์พืช อันนี้จะนำมาทดลองปลูกนะครับกับทดลองไปให้เกษตรกรได้ปลูกเอาไว้เพื่อเป็นพันธุ์อ้อยนะครับ แน่นอนครับข้อดีของการใช้ พันธุ์อ้อยหรือว่าอ้อยที่ปลูกจากอ้อยเพาะเนื้อเยื่อนะครับก็คือเป็นพันธุ์อ้อยที่สะอาดปลอดโรคแน่นอนครับ ยิ่งพันธุ์ CSB11-612 หรือทองหยอดนี่นะครับจะเป็นพันธุ์ที่สามารถต้านทานโรคเขียวเน่าแดงโรคแส้ดำได้ระดับปานกลางนะครับถือว่าดีแต่ว่าพันธุ์อ้อยที่ เพาะเนื้อเยื่อออกมานะครับส่วนมากจะมีลักษณะพิเศษก็คือปลอดโรคอยู่แล้ววันนี้เรามาดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับพันธุ์อ้อยเพาะเนื้อเยื่อก็คือจะผ่านการเพาะมาจาก ในกระถางนะครับ เนี่ยสังเกตพันธุ์ที่เราจะไปใช้นะครับจะแตกใบออกมาประมาณ 4-5 ใบครับพันธุ์อ้อยเพาะเนื้อเยื่อถ้าเป็นข้อตาต้นขนาดนี้จะได้ประมาณ3ใบนะครับ วิธีการเพาะเนื้อเยื่อนั้นละเอียดนะครับก็ ต้องอาศัยความรู้ความสามารถพอสมควรนะครับ อันนี้ วิธีที่จะนำไปปลูกครับเราต้องเข้าใจก่อนว่า พันธุ์อ้อยเพาะเนื้อเยื่อเป็นแบบไหนยังไงถ้าเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมอย่างตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่ฝนตกเหมาะมากครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีความชุ่มชื้น ดินก็เปียกอยู่แล้วนะครับเราสามารถปลูกแบบการดำนาครับ ใช้ความห่างที่ระยะร่องประมาณ30เซนนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าฝีมือจริงๆดินเราดี ปลูก50เซนนะครับ ก็น่าจะได้ครับเพราะว่าการปลูก50เซนนั้นจริงๆจะใช้ในการปลูกอ้อยเพาะข้อตาซึ่งจริงๆอ้อยเพาะข้อตาก็จะแตกเร็วดีมากอันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ผมจะทดลองกับอ้อยเพาะเนื้อเยื่อแต่จากดูจากการเพาะมาแล้วนะครับก็ นี่นะครับ ขนาดความกว้างประมาณ4เซนนะครับ ความลึกก็ประมาณ4เซนนะครับ รากเดินเต็มครับ เพราะว่าทางศูนย์ขยายพันธุ์พืชน่าจะเพาะมาให้อย่างดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะนำไปลงปลูกในแปลงนะครับ สำหรับท่านที่ ประสบปัญหาด้าน พันธุ์อ้อยนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจในการเรียนรู้ครับ เราควรจะเรียนรู้เรื่องมีพันธุ์อ้อยแบบไหนบ้าง พันธุ์อ้อยใหม่ๆที่เข้ามา เพราะว่าปัจจุบันนะครับ เราอยู่กับพันธุ์อ้อยขอนแก่น LK 9211 อู่ทอง หรือว่า KPK 9851 อะไรเงี้ย ซึ่งตัวหลังนี่ก็เพิ่งมานะครับ แต่ว่าพันธุ์อ้อยขอนแก่นเริ่มไม่ต้านทานต่อโรค นั่นเป็นสาเหตุที่ ทั้งสอน.แล้วก็ศูนย์ขยายพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรหรือศูนย์ราชการรวมถึงโรงงานต่างๆนะครับกำลังให้ความสำคัญในการหาพันธุ์อ้อยใหม่ๆมาให้ชาวไร่ ในส่วนของผมนะครับที่ได้รับมาเนี่ยก็จะนำมาเรียนรู้แล้วก็ นำความรู้มาถ่ายทอดต่อไปให้กับเกษตรกรชาวไร่ของบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกแล้วก็ชาวไร่อ้อยทั่วไปเลยครับทั่วประเทศทั่วโลกเพราะเราอยากสร้างเครือข่ายครับ อยากเป็นศูนย์รวมขององค์ความรู้ที่เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ความรู้ที่ผมนำ ถ่ายทอดลงใน Facebook หรือ LINE หรือช่องทางต่างๆนะครับผมยกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากการเรียนรู้ที่ผมถูกบริษัทของผมส่งออกไปเรียนรู้กับชาวไร่จึงมีความรู้นำมาเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับวันนี้ก็มาลองแนะนำถึงเรื่อง พันธุ์อ้อยเนื้อเยื่อแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้เรียนรู้ต่อไปครับจะนำความรู้มาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวผมจะ นำอ้อยเพาะเนื้อเยื่อไปลองให้เกษตรกรปลูกแล้วก็ลองปลูกดูเองด้วยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อไปครับว่ามีประโยชน์หรือว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าปกติผมเรียนรู้มาแต่ทฤษฎีครับภาคปฏิบัติ เรียนทฤษฎีมาต้องปฏิบัติด้วยครับถึงจะเกิดเป็นคำว่าวิชาการนะครับจำไว้ครับสำหรับมือทองสมองเพชรวิชาการไม่ใช่เพ้อฝันนะครับแต่มันเป็นจริงได้เมื่อเราลงมือทำวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ